เฮ้ทุกคน เบื่อไหมกับชีวิต work from home ที่มันจืดชืด ผมเข้าใจเลย วันนี้ผมมีเคล็ดลับลับๆปลุกไฟทำงานออนไลน์ให้ลุกโชน พร้อมไหม ข้อแรก ลุกขึ้นมาแต่งตัว ใช่แล้วใส่สูทผูกไทเลยล้อเล่นนะแต่แค่ลุกจากเตียง อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าก็ช่วยได้เยอะแล้ว ข้อ สอง สร้างบรรยากาศ จุดเทียนหอม เปิดเพลงมันๆ จัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบ เหมือนกำลังจะออกรบ ข้อ สาม ทำ to do list ที่ท้าทาย แล้วแข่งกับตัวเอง ใครเสร็จก่อน คนนั้นชนะ ข้อ สี่ พักบ้าง ลุกไปยืดเส้นยืดสาย หาขนมอร่อยอร่อยๆกิน อย่าหักโหม และข้อสุดท้าย หาแรงบันดาลใจ ดูวิดีโอ motivational ฟังพอดแคสต์ดีๆ อ่านหนังสือ เติมพลังให้ตัวเอง เห็นไหม ง่ายนิดเดียว ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ แล้วไฟทำงานออนไลน์ของคุณจะลุกโชน สู้ๆ